พ่อคะหนูอยากไปทะเลจังเลยอะค่ะ อยากไปทะเลเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะหนูอยากไปทะเลมากๆหนูเตรียมชุดไว้รอแล้วโอ้โหพ่อก็เหมือนกันถ้างั้นเราไปกันดีกว่าไหม พี่ไปทะเลกันไปสิป่ะ แต่เราอย่าลืมล่มไปด้วยนะเผื่อฝนตกเผื่อแดดออกแรงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคค่ะ ไปไปกัน แบบทะเลอยู่ใกล้แค่เนี้ย เราไม่ต้องขับรถไปก็ได้มั้ง เพราะว่าแบบบ้านเราอยู่ติดเออแม็ก เดินช้าอย่างนี้นี่เอง มาเร็วเดี๋ยวเท้าก็ดำหมด นั่งวินไปดีไหม เปลืองน้ำมัน โอเค โอเคครับ ถ้างั้นเราขี่จักรยานดีกว่าไหมอะพ่อวินไม่มาสักที โอเคงั้นดีเลย เอาสลับจักรยานกันอีก มามา ขับตามพ่อมาเลย ป่ะเราไปกันดีกว่า ตามพ่อมานะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปทางที่ดีที่สุด ไปกันเร็วอย่ามัวชักช้า มาเร็วไปปะ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง หลบเลยนะครับ พ่อดูรถก่อน ไม่มีรถเนาะ ไปไปมาเร็ว จอดจอดจอด ไปทะเลกันถึงทะเลเรียบร้อยแล้ว สวยไหม สวยมากเลยอ่ะพ่อ ใช่สวยมาก นี่ปะ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า ไปไป ลงบันได ดูบันไดให้ดีๆด้วยล่ะ อย่าตกบันได ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อช่วยไม่ได้นะ อืมทะเลสวยงามมากเลย อุ้ยมีที่ปิ้งย่างด้วย เดี๋ยวเราเล่นกันจนถึงสี่โมงเลยไหมสี่โมงเย็น เดี๋ยวสี่โมงเขาจะมานั่งแคมป์กินกัน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำก่อนโอเคหรือเปล่า โอเคค่ะโอเคครับ โอเค มาเร็วว่ายน้ำตามพ่อมา อู้ ทำไมโมเดลไม่ว่ายน้ำล่ะทำไมพี่ยังว่ายน้ำเลย ไปเรือไปลึกๆ โอ้โห โมเดลเดินในน้ำได้เหรอ หนูสามารถตีลังกาใต้น้ำได้ค่ะพ่อ โอ้ พ่อคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะหนูปวดฉี่ โอเค ไปดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว เรานั่งเรือกันไหมเด็กๆ ไปเกาะนี่ค่ะ นี่ค่ะหนูดูตรงนี้ หนูสามารถดูได้ หนูไปดูตรงนู้นก็ได้ อุ๊ย จม แต่ไม่เป็นไรหัวยาง ลอยได้ อู้ สนุกชะมัดเลย โอ้หัวยางลมแตกแล้ว แต่เราไม่เป็นไร อู้สวยมากเลย มีปักมีดาวด้วย ปลาดาว สาหร่าย โอ้ปะการังสวยมากเลย มีหลากหลายสีเลย อยากรู้ว่ามันมีมาริโมะไหมอ่ะ อยากเห็นมาริโมะ นี่คืออะไรอ่ะ สีม่วง สีโปรดเราเลย ปะการังสีม่วง สาหร่าย อยากเห็นนางเงือกตัวเป็นๆน่ะ เอ๊ะนั่นใครอ่ะ ไปดูหน่อยละกัน ว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปที่เรือก่อนละกันนะ อุ๊ย อีกแล้วว่ะ ห่วงยางแล้วชอบจมตลอดเลย อ้าเรือจะจม เออเรือจมแล้วเนี่ย โอ้โห เรือจมอีกแล้ว เบื่อ พี่พ่อหนูเจออะไรก็ไม่รู้ พี่คือนางเงือกหรืออะไรคะเนี่ย เออทำไมนิ่งจังเลยล่ะ รูปปั้นเหรอ โหเขาทำเหมือนจริงมากเลยอะ พี่พ่อมาดูนี่สิ อะไรเนี่ย คือตัวอะไรอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เพราะว่านะน่าจะเป็นหมึกอะ รูปปั้นหมึก เขาเคยเจอหมึกแบบนี้เหรอ เขาเลยมาทำเป็นรูปปั้นน่ะ น่าจะใช่แหละ โอ้ เหมือนมากเลยอะ ใช่ใช่เหมือนมากเลย ถ่ายรูปดีไหม ถ่ายรูปได้เหรอ ได้มั้ง ลองดู หนึ่ง สอง โอ้ย โอ้ย โต๊ะพังหมดแล้ว อ้า ล่มตก โอ้ย อีกแล้ว ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรครับ ใครเป็นคนทำนะฮะ ต้องมาชอบซ่อมให้เขาอีก พ่อเบื่อหน่ายจริงๆ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมให้เรียบร้อย ไม่งั้น ใครเป็นคนทำเก้าอี้พ่อ ฮะ ถามหน่อย จริงๆเลยพวกนี้